5 กล่องทรงสบู่สุดฮิต มีกล่องทรงไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ กล่องทรงแรกนะคะ คือกล่องทรงฝาเสียบค่ะ กล่องทรงนี้ประหยัดต้นทุนในการผลิตใช้งานง่าย และที่สำคัญประหยัดพื้นที่ในการสต็อกสินค้าด้วยนะคะ กล่องทรงต่อไปกล่องฝาครอบค่ะ มีความแข็งแรง เพิ่มความพรีเมียมให้กับชิ้นงาน แล้วสามารถนำไปเป็น reuse ใส่ของต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ กล่องต่อมานะคะ กล่องฝาสไลด์ค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับกล่องฝาครอบเลย เปิดใช้งานก็คือสไลด์ฝาออกด้านข้าง มีความพรีเมียมให้ความสวยได้กับสินค้าด้วยค่ะ กล่องทรงหนังสือนะคะ เหมาะกับแบรนด์ที่ต้องการใส่ story ใส่ข้อความเพื่อที่ต้องการสื่อสารให้กับลูกค้านะคะ มีพื้นที่ใส่ข้อความด้านในแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวสินค้าได้อย่างดีเลย และที่สำคัญนะคะทำให้สินค้าดูขนาดใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ ต้องการลดต้นทุนในการผลิตนะคะ แนะนำเป็นกล่องทรงหนังสือแบบไม่มีปกด้านในค่ะ อันนี้ก็จะลดต้นทุนได้ลงมาอีกนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 5 กล่องสุดฮิตเลยค่ะ ลองนำไปใช้แคปรูปมาสอบถามกันได้นะคะที่ Line @BKKPaperBox ค่ะ